ป๋า3 2ป๋า3 2 200 200
ฝั่งนู้นข้ามสองหัวฝั่งนี้พี่แจ้ข้ามหัวเดียว
<laughs>
ฝั่งนู้นข้ามหัวแปรสองคน
อ่ะมาชมต่อนะครับ เหลี่ยมนี้คือแจ้งกติกาให้ทราบนะครับฝั่งนี้ข้ามหัวเดียวฝั่งนู้นข้ามสองหัว คือเหลี่ยมนี้คือ เหลี่ยมนอกรายการ เพราะว่าในรายการ เสียโจ้ไม่สู้เสียโจ้หมดตังค์แล้ว <laughs> เสียทุยกินไป 13,000 14,000แล้วคนเดียว เอาครับเหลี่ยมนี้คือแจ้อ้วนข้ามคนเดียวหัวแปรฝั่งนู้นข้ามสองหัวสองแปร ผมชอบตัวยกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโน้นข้ามสองหัวสองแปร แต่ว่าขึ้นอยู่กับป๋าเล็กนะถ้าป๋า เล็กยกได้คือ ไม่มีทางฝั่งนี้ผมบอกก่อนเลยฝั่งนี้ไม่มีทางสู้ แต่ผมมองว่าป๋าเล็ก ไม่น่าจะยกได้ฝั่งนี้ผมมองว่าฝั่งนี้ น่าจะสู้ได้ แต่ก็ไม่แน่ขึ้นอยู่กับป๋าเล็กคนเดียวเลย แต่ว่าฝั่งนี้เขายกได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นตัวยก เอาง่ายๆคือฝั่งนี้ได้ตัวยกฝั่งนู้นได้ตัวทำนะครับ
ใครทำ หัวแปรนะ มันไม่ใช่ข้ามเขียวนะ
ไม่เพราะว่าเสียทุยเขาเวทใหญ่ไงเขาเวทบางทุลินข้ามหัวเขาเวทบางทุลินเลยนะ แก้อ้วนเวทไหนอะแก้อ้วนเวทแอดมินนี่เอง ผมรู้ทุกเวทเลยแต่ผมเตะไม่เก่งหรอกป๋า เตะไปครับเอาพี่คนนี้ครับเปิดอยู่กับป๋าเล็กครับยกไปไหนยกไปไหนเฮ้ยเฮ้ยออกนี่แหละครับป๋าเล็กยกไม่เข้านะครับ ตอนนี้เป็น โอกาสของเจ้าบ้านที่จะไล่ต้องบอกว่าไล่ขยโยกเอาเสิร์ฟออก ตอนนี้เบียร์ก็เริ่มไม่ยินแล้วแต่ซื้อก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเสียตะกร้อเมื่อกี้500เสียคู่ไอ้เจ๊เสียโจ้ไง ไปเสิร์ฟเองข้ามเองเดี๋ยวจะเกิบ เสียโยกมา เอาครับลากครับถนัดลากเขาบอกถนัดลากครับเอาครับเสียทุยบอกปล่อยครับ หัวครับดูครับ ออก โอ้4-1ครับแจ้แจ้แบ่งด้วย <laughs>
เมื่อกี้ก็พูดแบบนี้แบ่งด้วย
มันไม่ให้ เสิร์ฟโยงครับเอาครับมั่นใจนะครับเสิร์ฟโยงป่าเล็กยกมาเสียทุยครับยกล้นครับนี่นะครับยกล้นก็โดนนะครับเอาวงไม่ข้าม
ชั่งน้ำหนักไม่ได้ คิดได้ทำไม่ได้
ถ้าเล็กคาราบาวกับ ทุยที่ทุยยกไม่ได้ข้างเลยได้คาราบาว
ถ้าน้อยใครยก
นี้
เขาก็เตะดิคาราบาวข้ามนะคาราบาวข้ามใช่ไหม
ข้ามที
แต่ว่าฝั่งนู้นยกไม่ได้ไงแต่เขาน่าจะเตะ
ก็อาศัยกระแสนี้
โทรตามเลยวันนี้เลยไป
อันนี้เดี๋ยวให้มีโควิด
<laughs> เอาโมงไม่ข้าม เสียคู่นี้ชิงเท่าไหร่หน้าสองหน้า4,000นะ
2,000
คู่นี้นะ
4,000 ข้างละ2
4,000นะครับคู่นี้4,000นะครับเพราะว่าเป็นมวยแทน คู่ที่ลงรายการเสียโจ้บอกว่าหมดแรงแล้ว ก็เลยให้น้องชายลงมาแทน ก็เลยราคาไม่ถึงหมื่น เพราะว่าเป็นมวยแทนฝั่งนู้นฝั่งปาเล็กกับเสียทุยไม่สู้ใช่ไหมฝั่งไหนไม่สู้ ฝั่งนี้ ไม่สู้เพราะว่าเหลี่ยมนี้มองว่าเป็นรอง ก็เลยไม่สู้นะครับถ้าเหลี่ยมในรายการคือขั้นต่ำ10,000 บาทนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเสียโจ้ลงมาคือขั้นต่ำที่10,000 บาท
เราก็ยกได้ หนูมันเอาล่องมาสั่น ต้องสองจะร้อยว่าสั่น
เทวันจอมไพศรีลุงแก้วออกอาวุธได้แล้วครับออกอาวุธอะไรเหรอ เมื่อคืนออกแล้วไง เมื่อคืนกินทุกแผลเลยเมื่อคืนลุงแก้ว เทพโยยังอยู่ครับเทพโยทำไมไม่หาเหลี่ยมเตะ เย็ดเช่โอ้ เทพโยไม่หาเหลี่ยมเตะนะครับ แต่ก็ไม่ยอมหาเหลี่ยมเตะ ยังไงจะได้ตังค์คืนมา500เสีย500เอาเตะมา
หมดแล้วสองกระป๋อง
โอ้ลูกนี้ออก
หัวเลย
เรียบร้อยนะครับหน้าเน็ตคือโมงหายนะครับแจ้อ้วน ทักทายอุดมนะครับแล้วก็โย่งสาธรแดนดำเนินนะครับหรือว่าโย่งโควิดนะครับ ประภาสพิมพ์การนะครับ ยศวัฒน์ สิทธิกิตติวัฒนานะครับ เสียแสบสาย5สาย6สาย7สาย8
ไปก็สวย
อนันต์นิสังลำบอกว่าเสียทุยเจ้าสนามแล้ว
การพนันที่เสี่ยงเนาะพี่วัดเนาะ
สวัสดีนายปกป้องสาธุ34เต้ยบอวินนะครับ ใช่ครับ เสียทุยแกเหมาสนามเลย นานๆเข้ามาทีก็ปล่อยไปเลยนะครับเปิดไฟเขียวให้เลย
เห็นอะไรแพ้เขาขาดเมื่อวาน เท่เตะขึ้นพันไม่ได้เลย แม่ง200กินเขาก็จุย
6-3
เออ64น่าดู
เอาครับลูกนี้ครับโอ้
ก็ถ้าไม่ใช่ตะกร้อเดียว
ยกต่ำนะครับ
เออ64น่าดูเลย
สิงห์สีทอง
ศรีนครินทร์
พี่แจ้บอกพี่โยหาเหลี่ยมให้หน่อยครับ สิงห์กบนะครับ เทพโยเมาแล้วสิงห์เทพโยเมาแล้ว เทพโยเมาแล้วนี่เห็นไหม เมาแล้วเทพโย เทพโยเทพโย เทพโยตีหม้อไหม
พูดตรงนะ พูดตรงนะเวลาเตะเก่งขึ้นแล้วก็หาเตะยาก
ตีหม้อไหมพาไปตีหม้อเดี๋ยว
เบื่อ
ตีหม้อไหม
ตีหม้ออะไรโควิดอยู่ตีหม้ออะไร
<laughs> สีลมไหม โควิดไม่เกี่ยวดิ
พูดตรงนะ พอเวทใหญ่ขึ้นแล้วก็หาเตะยาก
ต่อ 2-1
ไล่เตะเหลี่ยมอ่อยเหลี่ยมดึงอยู่แค่เบื่อ
ต่อ2 <laughs> ต่อ 2-1 ก็เหลือแต่เกิบ
ไม่ปล่อยแต้มไม่เยอะหรอกวันนี้
พี่จะเล่นราคาอะไรอ่ะ
เอาตอนนี้สกอร์5-7นะครับ ป๋าเล็กคาแคร์กับเสียทุยปากน้ำ ไล่มา5-7ไม่ขาดนะผมบอกก่อนเลยเอายกร้อยแล้วโดนแน่นอน
ป่าเล็กยกได้
ถ้าเป็นสาธุนี่ป๋าเล็กยกร้อย <laughs>
ตัวยกเหรอ
เสียทุย เฮ้ยไม่ใช่โยโยมานี่โยโย
อะไรแต่ก็หน้าเน็ตแล้ว
โยมานี่จะบอกเลยให้ที่เสียทุยกล้าเตะ10,000อ่ะ ที่ลงรายการอ่ะรู้ไหมเสียทุย ไปดูป่าเล็กยกอยู่สนามสาธุ34ป่าเล็กยกได้100นะครับ โย ที่ทุยกล้าเตะ10,000อ่ะที่ลงรายการอ่ะทำไมกล้าเตะรู้ไหม
ลองเลยพี่ท็อป
เพราะว่า
โอ้ยไม่ใช่พูดเอาเองแล้วนี่
ทุยไปอยู่สาธุ34ไปดูป่าเล็กยก 100% ป่าเล็กยกเข้าหัว 100% เลยแต่ว่าวันนี้บังเอิญป่าเล็กมานอกสนาม <laughs> มานอกบ้าน
ก็ต่างถิ่นปรับตัวไม่ทันภูมิต้านทานอ่อนให้
แค่นั้นแหละ <laughs> เสียทุยเตะให้10,000อ่ะวันนี้ที่ลงรายการแต่ว่าบังเอิญเสียโจ้ไม่สู้
สวยงามหัวเน็ต
เพราะว่าเสียโจ้แกหมดเยอะแล้วแพ้หลายเหลี่ยมแล้ว
อยู่แล้วเนี่ย
เสียโจ้ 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 ทำไมไม่เตะป๋าเล็กเขายกไม่ได้แต่ก็ โย โยบอกนี้ไม่เตะดูดิ เอาตอนนี้ราคาเสมอรับอยู่เสมอรับอยู่เอาน้ำแดง น้ำแดงมาแล้วเทพโยบอกน้ำแดงมาแล้วไหวหรือเปล่าเจ้าที่ โอ้น้ำแดงมาแล้วเหรอ ไหวไหม โอ้9 ขวดเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตอนนี้ตะกร้อ7-7ตีเสมอเรียบร้อย7-7นะครับฝั่งนี้ข้าม2 หัว2 แปรฝั่งนู้นข้ามหัวเดียวแจ้อ้วนครับหัวเดียวเอาครับ เอาครับยังไงครับหัวเดียวหัวเดียว
ลูกเสมอเหมือนลูกเกม
อภิเชษฐ์ศรีดินไทยบอกว่าป๋าเล็กสู้ๆนะครับสาธุสาธุทักทายเคน เมาเอาเบียร์มาหน่อยดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ชินจัง ชินจังชินจังบอก2 กลมแล้ว
มาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟแล้ว
ฝั่งนู้นก็มี2 กลมแล้วเล่า เดี๋ยวมา8-7ใช่ไหม เอาครับ
ยกดี
เอาเกี่ยวหลังเท้าไม่ตายแกอ้วนถนัดละเรียบร้อยไหมเรียบร้อยลูกเก่งของแกอ้วน
ยกสวยด้วยผาเล็กยกดีเหมือนกันนะ
เสิร์ฟมาครับ เอาบอกให้ไหลมาเลยป๋าบอกไหลมาเลยป๋า เสียทุยบอกนะครับ วันนี้126ท่านนะครับ
ไอ้เหี้ยตีอยู่ไหมไอ้เหี้ยตี
ตีเลยนะไอ้เหลียเรียกอะไรนะ
ไอ้เหี้ยตี
เตียหิตตีเลยนะ
ไอ้เหี้ยตี
อยู่ยังอยู่ดูอยู่
อยู่อ่ะ
อยู่ไหม
อยู่ไหม
นี่ไง
ไหนวะรูปมันคนไหน
อยู่กับไอ้โจยัง
เหรอไอ้ตีอ่ะ
ดูสองไอ้โจ
ไอ้ตีเฮียตี <laughs> เสียวัดเรียกนะ
ไอ้เหี้ยตี
เสียวัดเรียกนะ
มึงจ้องจะโกงไอ้ 34มึงออกมาโกงข้างนอกมั่ง
ไม่ใช่แอดมินนะ <laughs> ไอ้มึงโกงในบ้านใช่ไหม นอกถิ่นกล้ามาไหมไอ้ตี ชมต่อครับโอ้ เอาแล้วขึ้นนำแล้วใช่ไหม
คุยเล่นดีเสมอเสมอ
9 อ๋อแต้ม9-9อยู่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ฝั่งเสมอ ทีมเยือนนะครับเสียออส กับแจ้อ้วนฝั่งนู้นโดนแต้มตีเสมอนะครับ
ราคามันต้องไปฝั่งเสิร์ฟดิ ใครเสิร์ฟไปใครเสิร์ฟเป็นต่อ
ป่าเล็กคาแชร์กับ เสียทุยปากน้ำเอาครับจับเพิ่มเอาครับ
ใครเสิร์ฟเป็นต่อ
เสียวัดเล่นฝั่งนี้1,000ครับเอาครับ เอาครับยกมา เกี่ยวไหมโอ้เสียดาย
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ตีน้อยร้อยปอนด์บอกว่าสายโกงออกอาวุธอีกแล้วนะครับ เสิร์ฟโยงหลังพี่ทุยสิครับโจห้าวบอก โจห้าวได้กลับบ้านเลยเหรอ ไอ้โจห้าวไปจับมา 1,000 เย็ดเช่ โอ้โห
ป่าเล็กเปิดไม่ขึ้นนะลูกนี้
ตอนนี้10-9นะครับช่วงปลายเกมนะครับเอาละครับตอนนี้แต้มต้องบอกว่าสำคัญ เพราะว่าปลายเกมแจ้อ้วนขึ้นนำ10-9ป่าเล็กเปิดโอ้เปิดดีนะครับลูกนี้ครับเอาแล้วลูกนี้กดครับติดแย่งครับเอา
ยังอยู่
โอ้ ลูกนี้
โยเหมือนอะไรโย คุณนะทำกับผมผมไม่เคยได้เงินคุณเลย
เอาครับยังไงครับแจ้ยก โอ้ลูกนี้ตี
โอ้เหลี่ยมลูกนี้เหลี่ยมสุดยอดเลย
ลูกนี้ป่าเล็ก ต้อง
ตะกร้อเหลี่ยมนี้ต้องอย่างนี้เขาเรียกตะกร้อเหลี่ยม
เก็บให้ได้นะครับ เพราะว่าแจ้อ้วนตีลูกนี้
ไม่ มันจะมาทางไหนก็มาได้แต่มันตีอย่างงี้ตียากจะตาย
ถ้าเป็นผมนะผมเก็บ 100% ลูกอย่างนี้ผมบอกก่อนเลย
ก็ถึงบอก มันไม่ได้จะตีได้ง่ายๆนะตีเข้ามุมนะ
เพราะว่า เหลี่ยมนี้ ยังไงถ้าตีอย่างนี้ผมไม่กล้าตีมาผมเห็นหน้าผมก็กลัวแล้ว
แก้ตีได้ว่าตีเข้ามุมมุมเสาอะตียาก
แก้อ้วน ใช่
ตีมางี้จะตีง่ายกว่านี่เขาเรียกตะกร้อเหลี่ยม
โจห้าวบอกว่าอะไรนะ โจออสมันแน่คู่นี้ลุงแก้จีบให้หน่อยเอ้ากล้าเตะเหรอโจห้าว
หน้าเน็ต
จีบให้ โจนี่ห้าวสมชื่อจริงๆ
แต้มเสมออีกแล้ว สูสีเลย
เดี๋ยวจีบให้อย่าห้าวมากโจ ป่าเล็กกับเสียทุยใช่ไหม โจออส ไปไหว้เจ้าที่แล้วครับเสียทุย ชอบไปไหว้เจ้าที่แล้วครับน้ำลงน้ำแดงครับหมดแล้วครับร้านค้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับของพวกนี้มัน
เมื่อไหนโย
ยังไงอ่ะต้องบอกว่ามันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมานะครับ เอาครับลูกเสิร์ฟทุยปากน้ำเสิร์ฟนี่นะครับ โอ้โหจริงๆครับน้ำแดงอีกแล้ว น้ำแดง น้ำแดงต้องบอกว่าน้ำแดงทำพิษ
ใครออกอาวุธถามใครออกอาวุธ บอยตีได้เนี่ยดูด้วยดูวิชาออกอาวุธนี่
<laughs> วิชาออกอาวุธเดี๋ยววัดบอก
แต่แพ้น้ำไม่รู้
นี่เดี๋ยววัด
ไอ้สติดูด้วยนี่เขาวัดดวงไอ้เหี้ยเขาไม่ได้โกง
ไอสัตว์ตีเฮียไม่ได้โกง <laughs> เอาเกมไม่เกมเกมไม่เกมอยู่ที่ป่าเล็กเกี่ยวรองเท้าโอ้ลูกนี้ป่าเล็กเป็นพระเอก
นี่บอดดูบอยตีดูไว้นี่
โอ้ ป่าเล็กเกี่ยวรองเท้า
บอยตีดูการออกอาวุธของการวัดดวงเป็นอย่างนี้
ของวัดดวงเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่จะรอแต่โกงไอ้เหี้ย ไว้ตีด้วย
ด่าผ่านสื่อเลย
ไอ้ตัวเหี้ยจะรอแต่โกง34โกงนอกบ้านบ้างไอ้ตี
ไอ้ตีออกโกงนอกบ้านได้
ไอ้ตีตะกร้อหู
ตะกร้อหูตะกร้ออะไรโกงแต่ในบ้าน
ไอ้เหี้ยวางแผนโกงแต่ในถ้ำอ่ะ เดี๋ยวให้หยองล้มมั่งเดี๋ยว
เก่งแต่ในถ้ำ
เดี๋ยวก็จ้างไอ้ชูมั่งเดี๋ยวก็จ้างไอ้หยองมั่งล้ม
อยู่แต่ในบ้านออกนอกบ้านทำอะไรไม่เป็น ในบ้านไม่ได้โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุยปากน้ำกับป่าเล็กคาแจ ชนะนะครับชนะเจ้าบ้านนะครับต้องบอกว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆ กลับมาชนะได้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ
คุยเสิร์ฟดี ผ่ากลาง
ตอนแรกเหมือนจะไม่สู้